สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังรับชมคลิปเนาะนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะที่ฟ้าสางมานั่งพูดกับทุกคนเอาหน้าเป็นๆออกหน้ากล้องนะคะ ซึ่งยืนยันตัวตนว่าเราเป็นเจ้าของช่องฟ้าสางที่สังขะ ชาแนล นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ก็ถือว่าเป็น แพลตฟอร์มที่มีความมั่นคงนะคะ ซึ่งฟ้าสางมั่นใจว่าสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะ ถ้าเราทำถูกกฎนะคะ ตั้งตามทำแบบ ถูกกฎระเบียบของเขาทุกอย่างเนาะนะคะ ก็คงจะต้องรอวันนั้นเพราะว่าเราเองก็เป็นคนใหม่นะคะ เป็นคนใหม่เพิ่งเข้ามาเปิดช่องนะคะ ใหม่ก็ประมาณเกือบปีแล้วมั้ง เผลอๆเป็นปีก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> นะคะ แต่ว่าครั้งแรกเลยที่ออกมานั่งพูดนั่งคุยกับทุกคนแบบนี้นะคะ บางทีมองกล้องยังไม่มอง ยังมองไม่เป็นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ยังไงก็ ให้กำลังใจด้วยนะคะนะคะ ให้กำลังใจด้วยนะ เพราะว่าเป็นน้องใหม่จริงๆนะคะ ขนาดตั้งกล้องพูดเนี่ยยังมองไม่เห็นเลยว่าเออเราจะต้องมองไปทางไหนนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ออกมานั่งพูดกับทุกคนนะคะ ด้วยหน้าเป็นๆ ด้วยแบบการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นเจ้าของช่องฟ้าสางที่สังขะ ชาแนล นะคะ ก่อนหน้านี้ทำคลิปมาหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะ จะ จะมีคนเข้ามาติดตามรับชมไหม หรือว่าวิว ยอดคลิปเนี่ย ยอดวิวเนี่ยมันจะปังไหมล่ะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อทำมาลงมานะคะ โพสต์ออกมาแล้วนะ ทุกคนให้กำลังใจดีมากค่ะ เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ป๊อปแป๊บแป๊บหนึ่งก็เป็นพันเป็นพันขึ้นนะคะ เราก็ดีใจเนาะนะคะ เราก็ดีใจว่า คือเราทำคลิปมาหลากหลายนะคะ ทีนี้การที่เราจะได้คลิปเราต้องออกไปข้างนอกนะคะ ต้องไปหาข้างนอกใช่ไหมคะ นะ แต่ว่าวันไหนไม่ได้ไปก็ไม่ได้คลิปนะคะ ทีนี้นะคะเรามาย้อนมองตัวเองว่าเฮ้ยนะคะ การที่เรานั่งพูดนะคะ นั่งพูดอาจจะไม่ค่อยมีสีสัน หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีอรรถรสเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างน้อยการที่เรามานั่งพูดก็คือเป็นความสามารถของเรา เรามีทักษะในการพูดอยู่แล้ว หนึ่ง เราเป็นนักจัดรายการวิทยุหรือเป็นดีเจนะคะ ยี่สิบ กว่าปีที่ทำวงการนี้อยู่วงการนี้มานะคะ ก็พอจะสะสมประสบการณ์มาได้มากพอสมควรนะคะ ก็เลยอยากจะมานั่งนั่งพูดนั่งคุยกับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการเป็นนักจัดรายการวิทยุว่า เริ่มแรกก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นนักจัดรายการวิทยุเนี่ย ฟ้าสางเองก็ไม่ได้มีความรู้ หรือว่ามีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ กับการเป็นนักจัดรายการนะคะ จู่ๆก็อาจจะโดนนะคะ โดนจับนะคะ โดนดันเข้าไปในคลื่นวิทยุเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราตื่นเต้น แต่ว่า เข้าไปครั้งแรกนะ เข้าไปครั้งแรกเขาก็แบบเทรนให้เรานั่งคุยกับเราแค่วันเดียวนะคะ หลังจากนั้นเขาปล่อยให้เราทำคนเดียวเลยค่ะนะคะ การการควบคุมเสียง การ ทำนู่นทำเนี่ยในห้องส่งมีอะไรบ้างเลย คือเราทำคนเดียวเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราพูดสื่อสารแล้วว่า พูดภาษาอีสานไงคะพูดภาษาอีสานไม่ได้พูดภาษาภาคกลางนะคะการจัดรายการวิทยุเริ่มแรกนะคะพูดภาษาอีสานก็มีความตื่นเต้นอยู่พอสมควรแหละนะคะแต่ว่าก็ทำได้เรื่อยๆนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกเนาะนะคะคลิปนี้มันจะยาวเกินไปไงนะคะเป็นเป็นคลิปแรกด้วยนะคะที่ฟ้าสางมานั่งพูดอ่ากับทุกคนต่อหน้าแบบหน้าเป็นๆอะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบบางทียังมองกล้องไม่เป็นเลยที่กล้องกล้องเราอยู่ไหนอะนะคะบางทีตาเหมือนก็มันเหมือนไม่ได้สบตากล้องเลยอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปก่อนนะคะนะถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะอย่าลืมก็อย่าลืมให้กำลังใจติดตามรับชมด้วยนะคะคลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะไปก่อนนะสวัสดีค่ะ